สวัสดีค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ค่ะก็มีท่านหนึ่งสอบถามมาค่ะ สอบถามมาในเรื่องของการขึ้นทะเบียน ลงทะเบียนผู้สูงอายุ ค่ะท่านปฏิบัติงานทำงานอยู่ที่ ต่างจังหวัดนะคะอยู่ที่ต่างจังหวัด ค่ะแล้วตัวท่านมีชื่อณภูมิลำเนาอยู่ที่บ้าน ค่ะ ตัวกับ ทะเบียนบ้านอยู่คนละที่ ค่ะ ทำอย่างไรถึงจะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบ กรณีที่เจ้าตัวไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่มีภูมิลำเนา ที่อยู่ในทะเบียนบ้านการขึ้นทะเบียน ลงทะเบียนผู้สูงอายุกระทำได้ไหมกระทำได้ โดยวิธีการมอบอำนาจ ให้ญาติพี่น้องหรือท่านใดที่สะดวกแทนตัวเราเอง ค่ะแทนตัวท่านที่จะไปใช้สิทธิ์ในการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุณภูมิลำเนาณอบต.ณเทศบาลณสำนักงานเขตที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านค่ะคนกับภูมิลำเนายี่คนละที่ ค่ะใช้ใบมอบอำนาจ ใช้ใบมอบอำนาจเป็นใบมอบอำนาจทั่วไปนะจ๊ะจะโหลดทางอินเทอร์เน็ตหรือซื้อขายตามร้านค้า ร้านวัสดุเครื่องเขียน ค่ะหรือทั่วๆไปที่มีใบมอบอำนาจจำหน่ายราคาไม่แพงนะคะใบเดียวมากรอกรายละเอียดให้ใครที่สะดวกญาติพี่น้องที่สะดวกที่อยู่บ้านณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในภูมิลำเนานั้นที่สะดวกที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุแทนท่านได้ นะจ๊ะท่านโหลดมาท่านก็เขียนกรอกรายละเอียดค่ะท่านตัวท่านเองชื่อนามสกุล กรอกรายละเอียดได้มอบอำนาจให้นายกนายขอเป็นผู้มีอำนาจ ลงทะเบียนผู้สูงอายุแทน ตลอดจนให้ถ้อยคำต่างๆต่อพนักงานเจ้าหน้าที่จนเสร็จการนะคะค่ะก็อากรสแตมป์ติดเผื่อไว้เลย30 บาท ค่ะก็มาดู ว่า เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องแนบไปใบพร้อมใบมอบอำนาจ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของท่านสำเนาทะเบียนบ้านของท่านหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารการเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งของท่านเองการรับรองเอกสารทั้งหมดนะจ๊ะรับรองเอกสารทั้งหมดฝากไว้เลยหน้าสมุดบัญชีเลขที่บัญชีค่ะต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าเป็นปัจจุบันไหมมีการเคลื่อนไหวมีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนไหมบางธนาคารนะคะบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวค่ะก็จะปิด โดยปิดบัญชีโดยไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบก็มีนะจ๊ะเอกสารรายละเอียดค่ะส่งไปรษณีย์ได้เลยนะจ๊ะให้กับผู้ที่จะรับมอบผู้ที่จะไปทำการแทนเราที่อยู่บ้านนะคะที่อยู่บ้านค่ะก็ประสานกันทางโทรศัพท์ว่าใครจะเป็นคน รับมอบอำนาจตัวนี้ค่ะแล้วก็ค่อยไปเซ็นชื่อผู้รับมอบทำการแทนนะคะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนในช่วงที่มีการเปิดรับลงทะเบียนตามที่ผอ.น้อยได้ประกาศประชาสัมพันธ์กันอยู่โดยตลอดว่าเกิดวันที่ตอนนี้สามารถที่จะลงทะเบียนได้ในช่วงไหนนะจ๊ะไม่อยากให้เสียสิทธิ์59 ปีในปีงบประมาณนี้จะครบ60 ปีในปีงบประมาณหน้าครบ60 ปีในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านจะเป็นผู้ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไปไม่ได้มอบอำนาจนะคะมอบอำนาจในส่วนของผู้รับมอบเอกสารหลักฐานสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านรับรองเอกสารเช่นกันไปยื่นณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรือสำนักงานเขตนะคะเอกสารครบค่ะพนักงานเจ้าหน้าที่ลงให้แน่นอนนะจ๊ะตามห้วงระยะเวลา ค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานครไม่สามารถที่จะกลับไปลงทะเบียนหน้าภูมิลำเนาได้ใช้ใบมอบอำนาจนะจ๊ะใช้ใบมอบอำนาจไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนแทนไม่นานนะคะไม่นานค่ะก็มีหลายๆท่านก็ส่ง ข้อความมาหาผอ.น้อยอยู่ว่าลงไม่นานค่ะลงไม่นาน ค่ะก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะหรือท่านใดที่จะสอบถามเพิ่มเติมส่งคำถามใต้คอมเมนต์ทุกคำถามผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ